หากพูดถึงมอเตอร์ไซค์ครอบครัวที่ได้รับความนิยมสูงในประเทศไทย ชื่อของ Honda Wave 125 ย่อมต้องติดอันดับต้นๆอย่างไม่ต้องสงสัยด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมัน และเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันทุกเพศทุกวัยเวฟ125 จึงเป็นตัวเลือกที่หลายคนไว้วางใจ ดีไซน์ใหม่ทันสมัยกว่าเดิม ในรุ่นล่าสุด Honda Wave 125 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่มีความโฉบเฉี่ยวและหรูหรามากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมกับไฟเลี้ยวและไฟท้ายที่ออกแบบให้ดูกระทัดรัดและเข้ากับตัวรถ ล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนน เครื่องยนต์แรงประหยัดน้ำมัน Honda Wave 125 ใช้เครื่องยนต์ขนาด 125 cc แบบ 4 จังหวะหัวฉีด PGM-FI ที่มีประสิทธิภาพสูงตอบสนองการเร่งได้ดีขับขี่นุ่มนวลและยังประหยัดน้ำมันสุดๆ ซึ่งสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้สูงถึง 64 กิโลเมตร ลิตรตามมาตรฐาน ECER 40 นี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้เวฟ 125 ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ความสะดวกสบายในการใช้งาน อีกหนึ่งจุดแข็งของเวฟ 125 คือฟังก์ชันต่างๆ ที่ออกแบบมาให้สะดวกต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งที่ยาวและนุ่มนั่งสบายแม้เดินทางไกล พื้นที่เก็บของใต้เบาะที่สามารถใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบได้ รวมไปถึงช่องเก็บของด้านหน้าที่เหมาะสำหรับใส่ของใช้เล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่นโทรศัพท์หรือขวดน้ำ ระบบความปลอดภัยครบครัน เวฟ 125 มาพร้อมระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกและเบรกหลังแบบดรัมเบรกช่วยให้การหยุดรถมั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบบล็อกกุญแจนิรภัยแบบ Magnetic Key Shutter ป้องกันการโจรกรรม และยังมีขาตั้งคู่ที่เสถียรเวลาจอดรถในพื้นที่ไม่เรียบ ตัวเลือกที่หลากหลาย Honda Wave 125 มีให้เลือกทั้งรุ่นล้อแม็กและล้อซี่ลวด รวมถึงมีหลายสีให้เลือกตามสไตล์ของผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงเข้มสีฟ้าน้ำทะเล หรือสีขาวมุกก็ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับผู้ขับได้เป็นอย่างดี ทั้งยังเหมาะกับทั้งวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษา หรือผู้ใหญ่วัยทำงานที่ต้องการรถใช้งานประจำวัน คุ้มค่ากับราคา แม้จะเป็นรถที่มีฟีเจอร์ครบครัน แต่ราคาของเวฟ 125 ก็ถือว่าเข้าถึงได้ง่ายโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 56,000 ถึง 64,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและศูนย์จำหน่าย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้รับ ทั้งในเรื่องของวัสดุประกอบอายุการใช้งานและการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยาก เหมาะกับคนไทยทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นคนในเมืองหรือชนบทเวฟ 125 สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดด้วยความทนทานที่ผ่านการทดสอบมาอย่างเข้มงวด เหมาะกับทั้งถนนลาดยางถนนลูกรัง หรือสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละฤดูทำให้เป็นรถที่ขับง่ายคล่องตัวและดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก บทสรุป Honda Wave 125 คือมอเตอร์ไซค์ที่รวมทุกความต้องการไว้ในคันเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ความประหยัดความสะดวกในการใช้งานและความคุ้มค่าเหมาะกับผู้ที่มองหารถจักรยานยนต์ที่ใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกล หากคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานได้จริง ทนทานและประหยัดพลังงานเวฟ 125 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองขอ